สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงเจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ทุกๆคนน่ารักมากๆเลยค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ จะได้เติมความสุขเติมพลังนะคะ พลังใจของเราอะที่จะมีพลังที่จะดำเนินชีวิตก้าวต่อไปในวันพรุ่งนี้ใน วินาทีต่อไปนะคะ ให้มีความสุขที่สุดเลย เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าพลังนั้นนะคะ มันเต็มหัวใจอ่ะมันจะดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆสิ่งต่างๆนะคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาหาเราอย่างแน่นอนนะคะ แค่เราโฟกัสในสิ่งที่เรา มีความสุขที่สุดเท่านั้นนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็คือตัดออกไปนะ โอเค topic นะคะ เราจะมาดูว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ เขาจะติดต่อมาไหม3กองนะคะ ดอกไม้ที่1 Pink Rose นะคะ สวยงามมาก ดอกที่2 White Rose ค่ะ ดอกที่3 Red Rose นะคะ ก็ไม่โฟกัสใช่ไหม น่าจะได้ นะคะ ทำจิตใจให้นิ่งๆนะคะทุกคนนะ รู้สึกถึงกองไหนมากที่สุดก็เลือกกองนั้นนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครชอบทั้งหมดก็ดูได้ทั้งหมดเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวใครเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1นะคะ Pink Rose นะคะ กับ topic เขาจะติดต่อมาไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาจะติดต่อมาไหม เขาจะติดต่อมาไหมเอ่ยนะคะ ขอไพ่ทารอตจงสื่อถึงคนกองที่1ด้วยนะคะว่าเขา คนนั้นที่อยู่ในใจ ของคนกองที่1จะติดต่อ มาไหมคะ ไพ่ออกมาแล้วชัดเจนค่ะ ชัดเจนทีเดียว มีความนิ่งใช่ไหมคะ ราชาเหรียญผู้นี้ นะคะ ความนิ่งของเขาก็ไม่ได้ทำให้เขามีความสุขนะคะ มันก็ทำให้เขาน่าเบื่อเหมือนกัน เหมือนกับ น่าเบื่อทำอะไรไม่ได้ได้แต่นิ่งไว้นะคะ แต่มันชัดเจนแน่นอนค่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ สื่อสารติดต่อมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ราชาเหรียญอาจจะเป็นธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินนะคะ เป็น <laughs> ไพ่กองที่1รุนแรงมากเลยทีเดียวนะ ชัดเจนนะคะ สี่ไม้คุณจะมีเวลาที่ ได้เจอกันนะคะ ได้มีความสุขซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนนะ <laughs> คนอ่านเห็นแล้วก็เนาะ รู้สึกแฮปปี้นะคะ ก็ ชัดเจนแน่นอนค่ะนะคะไพ่ใบแรกออกมาก็เขาจะติดต่อมาหาคุณแน่นอนนะ เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณแน่นอนถึงตอนนี้มันจะนิ่งเงียบเหลือเกินนะคะความนิ่งเงียบของเขาไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าเขาอึดอัดนะคะเขารู้สึก เบื่อหน่ายไม่สบายใจนะคะ เบื่อเซ็งอะไรประมาณนี้ค่ะอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณจะแย่อยู่แล้วนะ แล้วก็ มีความมุ่งมั่นมั่นใจแล้วก็ตั้งใจมากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีนะคะเคลียร์ปัญหาเคลียร์ให้จบแล้วก็ชัดเจนนะคะ มันรู้สึกถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step หรือคุณที่ยังไม่ได้เจอคุณอาจจะได้เจอแล้ว เดี๋ยวนะคุณที่ยังไม่เจออาจจะได้เจอกันนะคะแล้วก็พัฒนาไปคนที่พัฒนาความสัมพันธ์แล้วมีความนิ่งเงียบอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็จะพัฒนาไปอีกหนึ่ง step หนึ่งอย่างชัดเจนทีเดียวเลยนะคะ เขานะคะเป็นคนที่ friendly ดูดีนะคะมีเสน่ห์กับบุคคลรอบข้างมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะเขาจะมี space ของตัวเองในการอยู่ถ้าเขาคิดว่าเขาจริงจังแล้วอะค่ะเขาก็จะชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถึงแม้มันจะดูยากลำบากดู ไม่ค่อยที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะดูมันยากเย็นดูมันเหมือนกับมีอะไรที่จะต้องเจอนะคะมันจะ เบาบางลงแล้วมันจะเสมอภาคทั้งสองคนทั้งคุณแล้วก็เขานะคะเขาจะทำถ้าเขาชัดเจนปุ๊บอะเขาจะทำให้รู้สึกว่าคุณกับเขาเท่าเทียมกันคุณกับเขานะคะ มันจะมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะมันจะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ระแวงหรือว่าไม่เชื่อดั่งใจถ้าเขายังไม่ให้สถานะเรานะถ้าเขายังไม่ให้ความชัดเจนกับเราเราก็ ลันล้าได้นะคะเราก็มีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ที่จะโฟกัสหรือว่ามองคนอื่นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องโฟกัสถึงอนาคตเราด้วยนะอย่าพยายามนะคะไปเล็งกับอีกคนนึงมากเกินไปรู้ว่าคุณชอบเขามากรู้ว่าเราต้องการคนนี้แหละไม่ต้องการใครอีกแล้วแต่ว่า ในเมื่อเรายังไม่ได้ชัดเจนกันและกันนะคะเราก็มีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์มองคนอื่นได้มีสิทธิ์คุยได้ถ้าเราไม่อยากที่จะ มองหรือว่ายังไม่พร้อมคุยกับใครเราก็อยู่กับของเราคนเดียวก่อนมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะเพราะฉะนั้นความพอเราสวยและมีความสุขมากๆแล้วอ่ะเขาก็อยากเข้ามาหาเราเขาก็อยากชัดเจนกับเราเองแหละนะคะเพราะว่าเราเข้มแข็งเราสตรองเราดูดีมีเสน่ห์เราเลือกได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่สนใจเขาเหมือนกัน <laughs> ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเขาเป็นราชาเหรียญผู้ซึ่งมีพร้อมทุกอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและก็ความมั่นคงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขามีเสน่ห์แล้วก็ดูดีมากขนาดนี้แน่นอนเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูใจของเราเหมือนกันนะคะเขามีความมุ่งมั่นเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจที่ดีมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจผู้อื่นนะคะมี ดูดีมีเสน่ห์มีความรักมีความอบอุ่นมีเหตุผลมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะคะ ถึงความนิ่งเงียบความสงบจิตใจเขาอะมันจะนิ่งเงียบไปหรือว่าอะไรมันก็ไม่ได้ทำให้ความในใจของเขาลึกๆนะคะรู้สึกว่า มีความรู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่ออยู่นั่นเองอะค่ะเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะคะเพื่อที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณแล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนะคะ คือไพ่สวยงามนะคะมีความมุ่งมั่นยังไงก็ยังคงมุ่งมั่นอยู่ในใจที่จะติดต่อสื่อสารคุณอยู่ตรงนี้นะคะอยากได้รับความยุติธรรมอยู่ตรงนี้นะ10ไม้นะคะหรือว่าอะไรต่างๆอุปสรรคต่างๆมันก็ใกล้ที่จะจบแล้วมันใกล้ที่จะ ได้ชัดเจนได้จริงจังแล้วนะคะเท่านั้นเองก็ มันจะมีความยุติธรรมเสมอภาคกับคุณทั้งสองคนถ้าเราได้อยู่ในความสัมพันธ์กับใครอะค่ะมันจะไม่มีอะไรที่มากกว่าอะไรที่น้อยกว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกเท่าเทียมกันแล้วก็มีความรู้สึกเติมเต็มในความรู้สึกมั่นคงนะคะจะไม่มีการแบบ หวาดระแวงไปไปมามาหายหายไม่มีนะคะถ้าไปไปมาหายหายเราก็ รู้ได้เลยว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีละนะคะเราก็โฟกัสคนที่มั่นคงและคนที่จริงใจกับเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะจะติดต่อมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆเลยทีเดียวถึงความนิ่งเงียบนิ่งอะไรก็ตามมันจะทำให้เขารู้สึกเบื่อนะคะอาจจะเป็นลมธาตุลมธาตุดินอาจจะแบบ นะคะไม่อยู่กับที่นะคะนิ่งๆเป็นคนสองบุคลิกไม่ลงรอยอะไรในวันหนึ่งถ้าเขาตัดสินใจที่จะมีแฟนหรือว่าจริงจังแล้วอ่ะยังไงเขาก็ต้องมีคุณไว้ใน ทุกอิริยาบถของเขาอย่างแน่นอนจะไม่มีการมาใหม่หายนะคะจะไม่มีการหลบๆแอบๆไม่มีทางเด็ดขาดนะคะต้องชัดเจนทุกอย่างต้องเปิดเผยเพราะว่าเราคือที่หนึ่งในใจของเขาเราคนที่คือคนที่ใช่แล้วก็ชัดเจนของเขาไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะโอเคนะ ก็ประมาณนี้ค่ะคนกองที่1ฟังไว้เป็น guideline นะคะยังไงถ้าไม่ใช่ไม่ดีก็ตัดออกไปถ้าคุณกำลังนะคะรอคนใหม่ที่ใช่อยู่อาจจะเป็นคนธาตุนี้ก็ได้นะคะดินน้ำลมนะคะแล้วก็เป็นคนบุคลิกแบบนี้มีความมีเสน่ห์นะคะมีความดูดีมีเสน่ห์เข้ามาจีบเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปค่อยๆเรียนรู้เขาเรียนรู้เรานะคะใช้เวลากับเขาให้มากๆเพราะว่าเราไม่อยากเสียใจไม่อยากร้องไห้ถูกป่ะเพราะมันทรมานในจิตใจของเรานะคะโอเคค่ะยังไงขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะทุกๆคนเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกเนาะขอบคุณมากๆจากใจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะ White Rose นะคะ กับ topic นะคะเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ เรามาดูกัน เขาจะติดต่อมาไหมนะ ขอไพ่ทารอตนะคะ จงสื่อถึงคนกองที่2นะคะว่าคนคนนั้นนะคะที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนกองที่2จะ ติดต่อมา ไหมคะ คุณมีรักสามเศร้ากันหรือเปล่านะ ใครคนใดคนหนึ่งทำให้เสียใจร้องไห้ ผิดหวังนะคะ ในตัวตนของกันและกันหรือเปล่านะ เขายังมีความรู้สึกมั่นคงมั่นใจอยู่ตรงนี้ค่ะ อยากที่จะ ได้ มุ่งมั่นพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะคะ อยากที่จะ มีเวทมนต์มีคาถา เสกให้ทุกอย่างกลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ เสกให้ทุกอย่างกลับคืนมาดั่งวันวานนะคะ ที่วันวานเก่าๆวันวานที่ดีวันวานที่คิดถึงนะคะ แน่นอนเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะไพ่สวยงามจริงๆเลยทีเดียวนะ เป็นบุคคลที่มีฐานะมั่นคงเลยทีเดียวเรื่องของการเงินทรัพย์สินอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ดูสมถะแล้วก็ดูดีนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนสามารถ เป็นผู้ใหญ่นะคะก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ดูคนออกนะ ดูคนออกมี สามารถดูว่าคนนี้เป็นยังไง ดูว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ จริงจังมุ่งมั่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเห็นคุณเป็นหญิงสาวที่แบบว่า อาจจะธาตุลมธาตุน้ำก็ได้นะคะนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ แล้วก็เขาเห็นคุณเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์นะ เป็นมีเสน่ห์ มีการแต่งตัวนะ มีความเป็นผู้นำ มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะ มีความแบบ ใจดีนะคะ มีความคิดบางทีเขาก็คิดว่าคุณรู้สึกเป็นคนค่อนข้างลังเลอะไรบางอย่าง ยังไม่ตัดสินใจอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีการทำให้เสียใจเกิดขึ้นหรือว่าร้องไห้อย่างที่บอกแต่เขายังมีความมั่นคง มุ่งมั่นที่จะเอาชนะหรือว่าพิชิตหัวใจคุณนะคะ <laughs> ก็คือเหมือนกับอยากที่จะมีเวทมนต์เสกคาถาให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมได้ดูคุณอยู่ ไกลๆอยู่ตรงนี้นะคะ รอวันเวลาที่จะ ยังคงมีความที่จะกระโจนนะคะ กระตือรือร้น passion การเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นี่เองนะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ เข้มแข็งแล้วก็ strong นะคะ มันเป็นความรักอยู่ในหัวใจของเขาค่ะ คุณสองคนอาจจะรู้สึกว่า เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นคนอดีต ของคุณที่รู้จักกันแล้วหรือคนที่คุณรู้สึกเป็นคนในอดีตชาติก็ได้คุ้นเคยนะคะ ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอการชอบซึ่งกันและกันมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ก็มีเรื่องราวทำให้รู้สึกต้องเสียใจร้องไห้นะคะผิดหวังนะคะเกิดขึ้นนะคะแต่ตรงนี้มีความมั่นคงจริงจังมุ่งหน้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะอย่างชัดเจนทีเดียวเขารักคุณอยู่เขายังรักคุณมากๆอยู่ตรงนี้คิดถึงวันเวลาแล้วก็วันเวลาเก่าๆอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ที่สวยงามค่ะนะคะเหมือนกับเป็นไพ่ที่สวยงามที่แบบเขายังคงมีคุณอยู่ในใจอยู่ตรงนี้ยังคงรักเหลือเกินนะคิดถึงวันวานคิดถึงวันเวลาเก่าๆยังรักมากมายเหลือเกินเหมือนกับ ในความรู้สึกลึกๆของเขาคือให้เกียรติคุณแล้วก็ยกย่องคุณมากๆนะเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจร้องไห้แต่ในใจของเขา ได้เฝ้าดูคุณแล้วก็มองคุณคิดถึงวันวานสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาแล้วก็ได้ยกย่องเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณมากในหัวใจเขาตอนนี้รู้สึกว่ารักคุณมากมายเหลือเกินนะ คุณกับเขาอาจจะรู้สึกได้ว่า โชคชะตานำพาให้มาเจอกันอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ อาจจะมีการหยุดความสัมพันธ์ไปนะคะนิ่งความสัมพันธ์ไปแล้วก็แบบ เพราะสาเหตุอะไรทำให้เสียใจเกิดขึ้นแต่มันยังมีความมั่นคงแล้วก็อยากจริงจังอยู่ตรงนี้นะคะอยากติดต่อสื่อสารพูดคุย มาหาคุณอย่างตรงนี้นะคะอย่างชัดเจนตามที่หน้าไพ่โชว์นะคะตามที่รู้สึกได้นะตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะไพ่สวยมากๆเลยทีเดียวมันมี passion ของการพัฒนาที่จะเริ่มต้นไปอีก step หนึ่งเริ่มต้นที่จะได้เคลียร์กันนะคะเรื่องราวต่างๆให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะคะเพราะว่าเขายังรักคุณสุดหัวใจ ยังรักค่ะมีความรักมันเป็น lover มันเป็นSix of Cups นะคะ มากๆอยู่ตรงนี้ค่ะความรู้สึก ที่ไม่ยอมแพ้ค่ะมุ่งมั่นที่จะ ยังไงก็อยากได้คุณมาครอบครองในหัวใจเหมือนเดิมยังอยากมีคุณไว้ในหัวใจเหมือนเดิม ใช่มันเศร้าและก็เสียใจอย่างที่ผ่านมาแล้วนะคะความรู้สึกนั้น แต่มันมั่นคงแล้วก็เรื่อยๆในความรู้สึกของเขารู้สึก ทุกวันทุกวันความรู้สึกของเขามันก่อเกิดขึ้นทุกวันทุกวันจนกลายเป็นว่า เหมือนกับไม่ได้แล้วอยากที่จะ ย้อนเวลาอยากที่จะหวนกลับไปเหลือเกินได้แต่เฝ้ามองอยู่ตอนนี้นะคะได้แต่เป็นคนที่ พร้อมนะคะ พร้อมลุย พร้อมที่จะมุ่งหน้านะคะ ให้ความรักนั้น เป็นความรักนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นแบบสมถะของเขา นะคะ เป็นคนที่มีฐานะด้วยนะคะ ไพ่สวยงามมากๆนะคะ เป็นคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน ดูคนออกนะคะ สามารถดูคนออกว่าคนนี้เป็นยังไง เป็นยังไง เข้ากับคนอื่นได้ดีทีเดียวนะคะ ทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่นนะคะ จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้นะคะ ประมาณนี้ ไพ่สวยค่ะ ชอบมากเลย Lover กับ Six of Cups มันเป็นความรู้สึก อดีตแล้วก็เก่าๆนะคะ ในห้วงหัวใจ และห้วงหัวใจนั้นเขา ยังไม่สามารถตัดคุณออกไปได้ ยังไงก็ต้องติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ ยังรักคุณอยู่มากๆนะคะ ตรงนี้เอง รักมากๆเลยทีเดียวนะคะ โอเค ยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline นะคะ ทุกๆคนนะ มันเป็นความอิ่มในหัวใจอิ่มเอิบอะค่ะ ก็คือรู้สึกถ่ายทอดออกมาแล้วรู้สึกว่า มันรักนะ มันรักมาก มันรู้สึกเต็มอยู่ในหัวใจของเขามาก ตอนนี้นะ เขารู้สึกอึดอัด แล้วก็เสียใจ รู้สึกว่าอยากที่จะ อยู่ใกล้ๆคุณ อยากเริ่มต้น อยากที่จะ ให้วันวานความรู้สึก มีความสุขนั้นมันกลับมาอีกอะค่ะนะคะ ที่พูด ที่อ่านให้ฟัง ที่รู้สึกให้ฟังอะนะคะ ทุกคนมันมีการ passion การที่จะ อยากได้คุณมาครอบครองในหัวใจเขามากๆเลย มันเต็มอิ่มอยู่ตรงนี้มากๆเลย มันฟู มันรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกว่าเศร้าแล้วก็เสียใจ รู้สึก เบื่อๆ รู้สึกแบบว่าอะไรยังไงนะ แต่เขามีความมุ่งมั่นมากๆอะค่ะ แล้วก็มั่นใจมากๆอะค่ะ ว่าเขาไม่ยอมแพ้ยังไง เขามีคุณเต็มหัวใจขนาดนี้แล้ว เขารักคุณมากขนาดนี้แล้ว เขายังมี passion ที่จะ สู้ต่อไปยังไง เขาก็จะ ได้หัวใจคุณมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นะ ทุกคนยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline นะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ไม่ดีนะ ก็ตัดทิ้งไป คุณจะได้เจอ ถ้าคุณไม่มีใครนะคะ คุณก็จะได้เจอ คนใหม่ที่เป็นเหมือนคนในอดีตชาติ คนคุ้นเคยเป็นรักครั้งแรกรักแรกพบ แล้วเขาอาจจะมีอดีตที่เจ็บช้ำเจ็บปวดมาก่อนเหมือนคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนมีฐานะดีนะคะ เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์คุณจริงจังนะคะ อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณกับเขาเป็นคนที่ใช่ แล้วก็ตามหาคนจนเจอนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ Red Rose นะคะ กับ topic นะคะ เขาจะติดต่อมาไหมนะ เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ ขอไพ่ทารอตนะคะ จงสื่อถึงคนกองที่3เลยนะคะว่า คนคนนั้นที่อยู่ในหัวใจ เขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคนกองที่3จะติดต่อ มาไหมคะ คุณสองคนทิ้งระยะห่างมาได้กันสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ อาจจะธาตุลมธาตุน้ำนะคะ เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง เป็นคนมั่นคง มีความจริงใจอยู่นะ เป็นคนมีเหตุและผลนะคะ ทำอะไรมีเหตุและผล เหมือนกับเขารอดู อนาคตอยู่อะค่ะ เหมือนกับ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ จะไปในทางไหนดี จะ ออก จะแก้ปัญหายังไง จะทำยังไงดีอะค่ะ เพราะว่าเขาเห็นคุณดูดีมากๆ แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงินนะคะ มั่นคงนะคะ ทุกอย่างเลยทีเดียว เขาอยากจะจบปัญหาการขัดแย้งไปอะค่ะ เดี๋ยวนะ เขาอยากจะจบปัญหา ที่โต้เถียงกับคุณ ที่ขัดแย้งกับคุณ ที่ทะเลาะกับคุณ ให้มันจบไป นะคะ เขาอยากจะ เริ่มต้นใหม่อะค่ะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ เขามี passion การเริ่มต้นใหม่ การได้รับชัยชนะ นะคะ การเริ่มต้นการได้รับชัยชนะเป็นบุคคลธาตุลมธาตุน้ำได้นะคะ เป็นราชาดาบผู้ที่มีความมั่นคงมั่นใจ เข้มแข็ง strong แล้วก็เด็ดเดี่ยวนะคะ แต่มีความโรแมนติกแล้วก็ความใจดีมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบุคลิกที่ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ ต่อบุคคลรอบข้างมีความเป็นผู้นำนะคะ คุณ อาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ รอบนี้นะ ขออีกหนึ่งใบ ติดต่อค่ะ ยังไงก็ติดต่อนะคะ เขาได้ทิ้งระยะห่างกับคุณมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะระยะนานมาก <laughs> และก็ เขาเหมือนกับได้ครุ่นคิดอยู่อะค่ะว่าเขาจะทำยังไงดี เหมือนกับ คิดเหตุและผลนะคะ เขาจะทำอย่างนี้ดีไหม เขาจะทำแบบนี้ดีไหม เขาจะทำยังไงดีนะ มันจะเกิดขึ้นแบบไหนดีนะ จะทำให้มันมีผลออกมายังไงดีนะคะ และเขาได้เห็นว่าคุณเป็นหญิงสาวที่พร้อมในตัวเองมั่นคงทั้งเรื่องของ หน้าที่การงานการเงินต่างๆนะคะ perfect ทีเดียว เขาอยากจะจบปัญหาการขัดแย้ง การโต้เถียง การทะเลาะกันให้มันจบลง เขาอยากได้รับชัยชนะในครั้งนี้ เขาอยากเอา เอาชนะหัวใจของคุณน่ะนะคะยังไงเขาก็ไม่ยอม ถ้าคุณได้นะคะติดต่อสื่อสารกันครั้งนี้คุณอาจจะได้ พัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วนะคะ เลยก็ได้เพราะว่าเขาได้คิดทบทวนมาถี่ถ้วนแล้วยังไงเขาก็จะ มุ่งหน้านะคะ พูดคุยติดต่อความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนเคลียร์ปัญหาต่างๆให้มันออกจากหัวใจอย่างแน่นอนนะคะถ้ามันไปต่อได้ก็อาจจะไปต่อในอีกหนึ่ง step ได้ชัดเจนจริงจังถ้ามันไปต่อไม่ได้มันก็จะกลายเป็นเพื่อนความรู้สึกดีๆนะคะแต่มันมีความมั่นใจว่านะคะยังไงเขาก็จะ <laughs> พิชิตหัวใจของคุณ <laughs> นะคะยังไงเขาจะติดต่อสื่อสารมาแน่นอนนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้แต่ ดูนะคะ ถอยห่างออกไปแล้วก็นิ่งดูระยะเวลานะคะปล่อย ไปว่าจะทำยังไงดีจะทำแบบไหนนะคะเพื่อที่จะพิชิตใจหรือว่าจะชนะ ใจของคุณนะคะจบปัญหาการขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นความที่มีปัญหา นะคะ เพราะว่าถ้าได้กลับมาครั้งนี้เคลียร์ปัญหากันให้มันจบไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่อ่ะมันจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์อย่าง รวดเร็วกระทันหันเลยทีเดียวนะคะไปอีกนะหนึ่ง step เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเขาได้คิดแล้วก็ทบทวนมาดีแล้วว่าเขาจะทำอะไรนะคะว่าเขาจะทำแบบไหนว่าเขาจะไปต่อแบบไหนนะคะมันจะไปต่อได้ไหมนะคะในอนาคตนะคะ ก็จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยมานะคะธาตุลมธาตุน้ำนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะมีความมี space เป็นของตัวเองมี บุคลิกที่2บุคลิกไปไปมาๆหายๆ เขาจะมีเหตุผลลึกๆในความคิดของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาคิดจะติดต่อแล้วก็จริงจังแล้วอ่ะเขาจะต้องคิดมาแล้วแหละว่าเขาจะทำอะไรและเขาจะต้องมีเหตุผลในส่วนตัวของเขาว่าเขาจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะมาไม้ไหนและเขาจะมายังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะจริงจังกับเราเขาจะต้องเปิดเผยนะคะตัวตนของเขาให้เรารู้นะคะไม่มีความลับไม่มีการปกปิดอะไรมันถึงจะไปต่อในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงได้ถ้าจะมาเล่นๆเราก็จะตัดเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องตัดเหมือนกันเพราะว่าใจของเราเราก็ไม่อยากให้มันซ้ำซากนะคะจำเจแล้วก็เบื่อหน่ายกับคนคนเดียวในหลายๆครั้งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นโอกาสมันก็มีได้ให้เขาได้แต่มันก็ต้องดูว่าเราจะให้โอกาสเขากี่ครั้งนะคะสงสารหัวใจตัวเองบ้างเนาะถ้า ติดต่อกลับมาแล้วนะคะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วมันไม่เป็นอย่างใจหวังมันยังคงมีเรื่อง ราวที่ทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจขัดแย้งกันอยู่ไม่ลงตัวนั่นก็คือเป็นอะไรที่สัญญาณที่บ่งบอกว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องถอยออกมาเหมือนกันเพื่อที่จะรอคนที่ใช่จริงๆอะค่ะ ไม่ว่าการเวลาจะนานแค่ไหนนะคะทุกคนถ้าเราจบจากคนนี้ไปเราเริ่มต้นใหม่อะ มันก็จะมี สมมติคนนี้ขัดแย้งแบบนี้อีกคนต่อไปที่เราคบที่เป็นคนใหม่อาจจะขัดแย้งอีกแบบนึงมันก็จะมีสักคนนึงอะค่ะที่เราอะลงตัวกับเขาได้ทุกอย่างแล้วมันก็จะ ไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างที่ไม่มี สิ่งที่ต้องขัดแย้งแล้วก็ต้องจบกันไปแล้วก็จะต้องมีเรื่องมีราวทำให้เราเครียดแล้วก็ปวดหัวอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่นะคะมันจะต้องมีความสุขนะคะแล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็มีการ ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจกันและกันนั่นคือนะคะคนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปยังขั้นถึงการแต่งงานแล้วก็มีลูกมีครอบครัวไม่ว่าทั้งหญิงทั้งชายนะคะมันจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนยังไงอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณอย่างแน่นอนเพื่อเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกไปค่อยๆดูเขาไปไม่ต้องรีบนะคะถ้ากลับมาแล้วทำให้เราเสียใจอีกก็ตัดจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนที่ดีกว่ามันจะมีคนที่ ลงตัวกับเรานะคะคนที่ใช่กับเราอย่างแน่นอนในอนาคตนะคะต้องเข้มแข็งแล้วก็มีความสุขให้มากๆนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังเร็วๆนะคะจะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจดีๆ Energy Positive Support ให้คุณเสมอขอบคุณมากๆเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกเนาะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ